อภินิหารต้นตะเคียนทอง <laughs> ตะเคียนออกไข่ครับ ตะเคียนออกไข่ พี่น้องเห็นบ่ ตะเคียนออกไข่ นี่ครับ โอ้ย เหลืองอยู่นี่ พุ้นครับ ดอกหนึ่ง นี่แหละครับ ต้นตะเคียนใหญ่ บ่ทันได้ส่ำแขนซ้ำนะครับ ส่ำถ่านไฟฉายนี่ ออก รอบนี้รอบที่ 3 แล้วเด้ รอบที่ 3 แล้วนะครับ สำหรับตะเคียนต้นนี้เนาะ เนี่ยครับ ต้นตะเคียนนะครับ บ่ทันได้สูงเนี่ยครับ นี่ยอดเพิ่นนี่ ยังจับได้อยู่นี่ นี่นะครับ น่าจะ 2 เมตรโดยประมาณ เอาฮังมดแดง โอ้ย จับถืกฮังมดแดงพี่น้องเอ้ย บ่ตาบ่เบิ่งนะครับ แต่ว่าไฮไลท์สำคัญเพิ่นอยู่นี่ครับ นี่ เห็นบ่ เห็ดระโงก เห็นบ่ นะครับ เห็ดระโงกเหลืองเด้อครับ นี่เด้อ นะครับ อยู่ใต้ต้นตะเคียนเด้อ หามาปลูกเด้อครับ หามาปลูก ถ้าผู้ใดได้ต้นพันธุ์ก็มาเอาอยู่สวน หลายหลายนะครับ เดี๋ยวแจกให้ฟรีๆเลย มาเอาเลยครับ สำหรับนี้นะครับ สวัสดีครับ